สวัสดีครับ วันนี้เรามีจัดส่งมอบรถกันอีกแล้วนะครับ เคสนี้นะครับลูกค้าซื้อรถออนไลน์ 100%นะครับโดยไม่เห็นรถจริงนะครับกันอีกแล้วนะครับคันนี้นะครับลูกค้าซื้อสดนะครับชำระเงินเต็มจำนวนนะครับ เราก็ทำการนะครับโอนเล่มทะเบียนนะครับ ส่งรถนะครับพร้อมเล่มทะเบียนทันทีนะครับ และคันนี้นะครับปลายทางครับภาคอีสานนะครับ จังหวัดนครพนมนะครับ ลูกค้าเพียงดูรูปและรีวิวของทางร้านนะครับ ก็ขอขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะครับ ที่เชื่อมั่นนะครับไว้ใจนะครับร้านไลออนคาร์ของเรานะครับ ว่าร้านเรานะครับคัดรถสวยนะครับไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมแน่นอนนะครับมีใบ cer นะครับการันตีตรวจสภาพจาก One2car Inspection ได้รับรถเกรด A นะครับได้รถสวยแน่นอนนะครับและเรายังมีบริการหลังการขายนะครับรับประกันเครื่องเกียร์ให้อีก 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรนะครับและสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจรถสวยแบบนี้นะครับสามารถติดต่อนะครับหรือทักกันเข้ามาได้ทุกช่องทางเลยนะครับเรามีบริการหลังการขายนะครับของแถมจัดเต็มนะครับฟรีทุกค่าดำเนินการนะครับและฟรีจัดส่งนะครับรถถึงหน้าบ้านลูกค้ากันไปเลย